สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการบริโภคกาแฟในร้านคาเฟ่ โดยทั่วไปหลายคนคงเคยไปคาเฟ่กันใช่ไหมคะ ปัจจัยหลัก หลายคนอาจจะไปที่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปดื่มกาแฟเพื่อดื่มด่ำบรรยากาศ หรือเป็นการถ่ายรูปเช็คอิน การถ่ายรูปตัวเองลงสื่อโซเชียล หรือแม้กระทั่งการซื้อกาแฟเพื่อมานั่งทำงานหรืออ่านหนังสือ และคาเฟ่ยังเป็นจุดศูนย์รวมของวัยรุ่น ที่มาและความสำคัญ ร้านกาแฟหรือคาเฟ่เป็นการผสมผสานรูปแบบภัตตาคารและบาร์เข้าด้วยกัน และเป็นสถานที่แลกเรียนรู้ และเติบโตอย่างมีอิทธิพล จนทำให้เกิดวัฒนธรรมการดื่มกาแฟที่เกิดขึ้น คาเฟ่ยังเป็นทางเลือกในการสังสรรค์ด้วยสภาพแวดล้อมใหม่ๆ อีกทั้งกาแฟยังเป็นกลุ่มนิยมของคนที่ต้องการดื่มกาแฟอย่างมีรสชาติที่แตกต่าง และมีความซับซ้อน ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหรือรสชาติ มีทั้งจุดเด่นเอกลักษณ์เฉพาะตัว การบริโภคกาแฟจึงมีนิยมอย่างแพร่หลาย วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาพฤติกรรมและปัจจัยการบริโภคกาแฟในร้านคาเฟ่ 2. เพื่อศึกษาการเชื่อมโยงพฤติกรรมการบริโภคกาแฟในร้านคาเฟ่เชิงสัญญา แนวคิดการบริโภคเชิงสัญญาของมงบริยัตต่อมานะคะ ร้านกาแฟถือว่าเป็นมากกว่าเครื่องดื่ม ที่ลูกค้าต้องการบริการอย่างเหมาะสม และประโยชน์ใช้สอยอย่างคุ้มค่าที่มากกว่าการดื่มกาแฟ เช่น โซนอ่านหนังสือ หรือจุดถ่ายรูปภายในร้านที่ร้านจัดเตรียมไว้ให้ในตามจุดต่างๆ ในการซื้อสินค้าภายในร้าน เช่น กาแฟหรือชาเป็นต้น บางคนเสพติดการมีตัวตนในโซเชียล การใช้ชีวิตที่หรูหรา การเลือกกินกาแฟ หรือการโพสต์รูปลงสื่อในออนไลน์ต่างๆ การจ่ายเพื่อซื้อกาแฟในแต่ละครั้ง บางทีเราไม่ได้จ่ายแค่ซื้อคาเฟอีนเพียงเท่านั้นค่ะ แต่เรายังต้องการอย่างอื่น สิ่งนั้นเรียกว่าคุณค่า หรือสิ่งที่เราต้องการอะไรบางอย่างจากการบริโภค แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องของมองบริยัตแนวการบริโภคเชิงสัญญา โดยผู้บริโภคยุคใหม่จะบริโภคความหมายที่แฝงอยู่ในวัตถุ ซึ่งเรียกว่าการบริโภคสัญญา การบริโภคสัญญาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้บริโภคให้ความหมายกับสินค้า ประกอบด้วยคุณค่าด้านประโยชน์การใช้สอย การบริโภคจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้บริโภคต้องการประโยชน์ใช้สอยจากสินค้าคุณค่าที่มีประโยชน์ และเป็นคุณค่าที่มีความจำเป็น หรือเกิดขึ้นเมื่อสินค้านั้นมีประโยชน์ในการอุปโภคบริโภค คุณค่าการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อนำสิ่งที่มีไปแลกเปลี่ยนกับผู้อื่น ซึ่งจะสะท้อนออกมาในรูปแบบราคาหรือมูลค่า คุณค่าเชิงสัญญา การที่ธุรกิจจะมีกำไรเพิ่มขึ้นได้ ธุรกิจจึงต้องให้ความสำคัญการลดต้นทุนในการผลิต ธุรกิจจึงใช้แนวทางต่างๆ เพื่อผลักดันสินค้ากับผู้บริโภค เพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน อีกหนึ่งแนวทางที่สำคัญคือการให้ความสำคัญกับคุณค่าเชิงสัญญาแลกเปลี่ยนเชิงสัญลักษณ์ โดยคุณค่าต่างๆ ทั้ง 3 ข้อนี้จะสลายเข้าสู่เมื่อการแลกเปลี่ยนเชิงสัญลักษณ์ แม้ว่าสินค้านั้นจะมีประโยชน์ใช้สอย ราคา หรือสามารถสร้างสัญญาให้กับผู้บริโภค จะทำโดยนางสาวโสภิษฐา โพธิ์ประจำศีล รหัสนิสิต64245308 ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ